หลายๆคนขนงัวไปสนามแล้ว ได้ขนงัวกลับนะครับ ญ้อนรับบ่ได้ว่าโดนกดราคามากจนเกินไป สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ มื้อนี้ก็จะมาวิเคราะห์นะครับว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับเฮาจั่งบ่โดนเอาเปรียบจาก อ่า นายฮ้อยนะครับ หรือพ่อค้าคนกลางหรืออื่นๆนะครับ ทุกมื้อนี้โลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับให้ข้อมูลเฮาอย่างดีนะครับบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับหลายๆคนที่เฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องราวของงัวนะครับมานะครับ การติดตามข้อมูลข่าวสารบ่ว่าจะเป็นช่องที่จะไปสำรวจนะครับสำรวจราคางัวต่างๆนะครับให้เฮาเบิ่งนะครับแล้วก็ว่ามันราคาในขณะนั้นเท่าใดแล้วนะครับ ก่อนที่เฮาจะเอางัวออกไปขายแล้วเฮาพอใจในราคานั้นบ่ ความคุ้มทุนนะครับ ความคุ้มทุนการขนส่งต่างๆนะครับ ว่าเฮารับได้บ่ ถ้าเฮารับบ่ได้นะครับ พี่น้องก็ให้เฮาขนกลับคืนมานะครับอย่าเพิ่งขาย อย่าเพิ่งขาย บางที่อยากขายหลายๆมีความจำเป็นหลายๆแล้วนั่นนะครับ บางที่เขาซื้อไปแล้ว งัวที่คุณภาพดีที่เฮาเลี้ยงไว้นั่นกับจะต้องใช้ระยะเวลาปั้นขึ้นใหม่นะครับใช้ระยะเวลาโดน ถ้าว่าเป็นราคานะครับก็บ่อยากให้ขายนะครับ ถ้าเป็นผมสังเกตนะครับ ราคางัวต่างๆนะครับ การซื้อต่างๆเนี่ยผมจะเบิ่งอยู่หนึ่งนะครับ สายพันธุ์ของงัวว่างัวสายพันธุ์นั้นนะครับ เป็นสายพันธุ์อิหยัง โครงสร้างดีบ่นะครับ อ่า หน้า อ่า ลักษณะของน้ำของเนื้อเป็นจั่งใดนะครับ มีงัวจ่อยบ่นะครับ ที่ผมจะสังเกตจากครับว่างัวอ้วนนะครับงัวอ้วนก็จะเบิ่งอยู่ที่ อ่า กะสันหลังนะครับ ว่ามันเห็นกระดูกสันหลังบ่นะครับ กระดูกก้นกบนะครับ ว่ามันเต็มบ่เนื้อมันเต็มขนาดไหนนะครับ การเดินนะครับ ความสูงของงัว การย่างของงัวเป็นจั่งใดงัวมีตำหนิบ่นะครับถ้าผมเบิ่งนะครับเนาะนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือสายพันธุ์ เพราะว่างัวจ่อยบางตัวนะครับนี่หรือว่าก็สามารถขุนขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดโครงสร้างดี สายพันธุ์ดีแล้วก็จะเหมาะแก่อ่าแก่การอ่าเลี้ยงการทำนะครับทำน้ำหนักในอนาคต ส่วนใหญ่แล้วนะครับนายฮ้อยที่เพิ่นเอาไปขายตามท้องตลาดนะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ ก็จะมีเหตุผลนะครับ หรือว่านายห้างพ่อค้าคนกลางต่างๆนะครับ ก็จะมีเหตุผลนะครับ ต่างๆกลยุทธ์ในการ อ่า ต่อรองราคานะครับ ต่อรองราคา ถ้าเราเจอคนที่เขามีคุณธรรมนะครับ ที่จะขายงัวนะครับให้เรานะครับ โดยที่บ่ได้กดราคาเรามากเกินไป ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีครับพี่น้อง เราก็ต้องเบิ่งว่า อ่า คนที่เอาไปขายนั้นเพิ่นรู้จักเราดีขนาดไหนนะครับ บ่เอาเปรียบเรา ดูแลเรื่องราคา ดูแลเรื่อง อ่า ต่างๆได้ดีขนาดไหน บ่แม่นว่านะครับ เห็นทางช่องทางการทำเงินนะครับ ก็คือจะพยายามกดราคานะครับ เพื่อที่จะขายต่อให้ได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะนายฮ้อยเนี่ยมักจะไปขายให้กับนายห้างนะครับ หรือคนเลี้ยงงัวนะครับ อ่า ชนชั้น กลยุทธ์การต่อรองของราคานะครับ เขาจะรับซื้องัวที่ผมได้ยินมากะคือว่า เพิ่นว่าซื้อไปแล้วเอาไปขายทำกำไรบ่ได้ ซื้อไปแล้วเอาไปขายทำกำไรบ่ได้ นี่แหละครับ เป็นเหตุผลหลักที่นายฮ้อยจะมาใส่เว้ากับพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวนะครับ ก็ให้เราเข้าถึงนะครับว่า เออ บางที อ่า ต้องถามเพิ่นนำครับว่าช่วงนี้ราคางัวประมาณนี้ขายที่เท่าใดนะครับ โดยการสืบเบิ่งข้อมูลก่อนนะครับ ราคางัวตามท้องตลาดที่มันพอเป็นไปได้นะครับ แล้วเรายอมรับได้บ่ ถ้าเรายอมรับบ่ได้นะครับ ขายในราคาที่สูงเกินไปนะครับ มันก็ขายออกยากนะครับ ขายออกยาก ตัวนี้พี่น้องก็ต้องทำใจนะครับว่าเราต้องเลือกนะครับ ว่าเราจะขายในราคาถูก หรือเราจะเก็บสายพันธุ์งัวไว้นะครับ กลไกตลาดในทุกมื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการค้าขายแบบเสรีนะครับ มีการต่อรองราคาโดยอย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย อาจจะเอางัวผมไปขายนี่ครับ ผมยังบ่รู้ราคาว่าราคางัวที่แท้จริงตามท้องตลาด ราคาเขียงอยู่เท่าใด พ่อค้าเขียงบางที่ก็เขามาซื้อนะครับ พ่อค้าเขียงเนี่ยนะครับ ก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดน้ำหนักงัวเฮาหลายเนี่ย เพิ่นจะซื้อในราคาใดควรที่จะมีการชั่งน้ำหนักนะครับ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าชั่งน้ำหนักวัดกันไปเลยนะครับ ขายตามราคาเนื้อนะครับ ขายตามราคาเนื้อ ราคาเนื้อนะครับ อยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลบาทนะ ต่อ ต่อไอ้ ต่อกิโลนะครับ ต่อกิโล แล้วก็สั่งได้เท่าใดนะครับ หักลบส่วนต่างๆปริมาณเนื้อที่ได้นะครับ เอามาเป็นสิ่งที่กำหนดราคาได้เลยนะครับ ถ้างัวเฮารู้ว่าน้ำหนักเท่าใดนะครับ เฮาก็จะสามารถที่จะประเมินได้
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮามีความต้องการอยากขายมากจนเกินไปบางครั้งนะครับ ก็จะเป็นช่องทางให้กับพ่อค้าคนกลางที่จะกดราคาขายเฮาได้ ดังนั้นแล้วเฮาควรที่จะเข้าไปเบิ่งข้อมูลนะครับบ่เป็นว่าจะเป็นข่าวสารโดยเฉพาะในช่อง YouTube ของเพื่อนๆนะครับที่เฮ็ดเรื่องการเบิ่งราคางัวนะครับไปตลาดงัวหลายๆที่ไว้เบิ่งตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคใต้นะครับ ภาคกลางภาคอีสานหรือในโซนอีสานนะครับเฮาไปเบิ่งราคางัวว่าเพิ่นซื้อขายเท่าใดนะครับแล้วก็ปล่อยออกได้เท่าใดแล้วก็เป็นราคาที่ยอมรับได้เฮาจั่งขนงัวไปขายอยู่สนามงัวแต่ว่าถ้าผ่านพ่อค้าคนกลางหรือนายฮ้อยมือใดนะครับอย่างอย่างอย่างมากๆเป็นอย่างน้อยนะครับเพิ่นก็ต้องกดราคาเฮาอย่างแน่นอนนะครับเพื่อที่จะไปเก็งกำไรต่อนะครับดังนั้นแล้วนะครับถ้าเฮาเบิ่งข้อมูลข่าวสารดีแล้วเฮาตัดสินใจแล้วนะครับที่จะขายซื้อขายงัวในราคาส่ำนี้นะครับเฮาก็จั่งขนไปขายนะครับอยู่สนามงัวก็ได้นะครับสนามงัวในทุกๆจังหวัดเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วขนไปขายไปต่อรองราคาเองน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้นะครับพ่อค้าเวียดเพิ่นก็ซื้อยังในราคาถูกอยู่นะครับในตามท้องตลาดการซื้อในราคาถูกนั่นก็จะบางที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเสียเวลาขนงัวบ่แล้วเนาะบางทีมันก็มีความจำเป็นต้องใช้นะครับถ้าเฮาเฮ็ดใจได้ที่จะขายในราคาถูกนะครับก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็ขายแต่ว่านะครับถ้าว่าค่าใช้จ่ายนะครับภายในครัวเรือนเฮาพอไปได้นะครับเฮาก็ควรที่จะเก็บงัวที่มีสายพันธุ์ดีๆไว้เฮารู้ถ้าเฮารู้ทันนะครับกลไกการตลาดนะครับบ่ว่าจะเป็นต้นทุนในการขนส่งนะครับราคาขายโดยทั่วไปนะครับที่เขาซื้อขายกันในท้องตลาดนะครับเฮาก็จะเป็นคนเลี้ยงงัวที่ลดความเสี่ยงในการโดนกดราคานะครับจากพ่อค้าคนกลางนะครับเพิ่นอาจจะอธิบายเหตุผลว่าเพิ่นค้าขายบ่ได้กำไรนี่ก็คือเฮาก็มีเหตุผลที่จะต่อรองกับเพิ่นได้ว่าเฮาก็เบิ่งข้อมูลมาอยู่ว่าราคางัวนี่มันราคาเท่าใดกันแน่นะครับแล้วก็งัวไซส์นี้สายพันธุ์นี้ราคาโดยส่วนใหญ่อยู่ที่เท่าใดนะครับแต่ว่างัวช่วงนี้ก็คืองัวสายพันธุ์ดีๆนะครับอย่างเช่นมีลูกบรามันออกเนื้อเต็มจักหน่อยนะครับราคาก็พอสมเหตุสมผลอยู่นะครับบ่ถือว่าอ่า ราคาต่ำจนเกินไปก็ยังพอไปได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงงัวคุณภาพแล้วนะครับพัฒนาสายพันธุ์ดีๆแล้ว งัวก็ยังคงราคาที่อยู่อยู่อยู่ในลักษณะที่บ่น่าเกลียดมากนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ การที่เราจะป้องกันการกดราคางัวนะครับให้เราศึกษาการตลาดของการซื้อขายในตลาดงัว แถวบ้านเฮาก่อนนะครับโดยที่เราอาจจะไป เบิ่งในช่องหลายๆช่องที่เพิ่น ได้ลงไว้นะครับซึ่งช่องของปศุสัตว์การเกษตรเรื่องของงัวเนี่ยมีหลายช่องนะครับหลายช่องด้วยกันมีการ ไปสำรวจงัวนะครับราคางัวตามท้องตลาดนะครับเอามาประกอบ วิเคราะห์ในการพิจารณาของเฮาในการที่จะขายงัวออกไปนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับถ้าคิดว่าถ้าเกิดเฮามีเกราะกำบังคือ เขาเรียกว่า ฐานข้อมูลนะครับฐานความรู้ในเรื่องของราคางัวแล้วนะครับเฮาจะอาจจะเป็นคนที่ลดความเสี่ยงในการที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางนะครับสำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ